ผมจะเล่าเรื่องยาแก้ปวดสามัญประจำบ้าน ที่เกือบจะทำให้ชีวิตคนทั้งชาติเปลี่ยนไปตลอดกาล Tylenol ยาที่เราคุ้นเคยกันดีใช่ไหมครับ แต่ในปี หนึ่งเก้าแปดสอง มันเกือบกลายเป็นยาพิษ มีผู้เสียชีวิต เจ็ด คนใน Chicago พวกเขาทาน Tylenol แล้วเสียชีวิตอย่างปริศนา ทุกคนมีอาการคล้ายกันหมด นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไม Tylenol ถึงทำให้คนตาย เสียงนักข่าวถามดังลั่น ตำรวจสืบสวนพบว่า Tylenol ถูกปนเปื้อนด้วยไซยาไนด์ ขวดถูกเปิดออก ยาถูกใส่ยาพิษ แล้วนำกลับไปวางบนชั้นวางขายเหมือนเดิม มันต้องมีใครสักคนจงใจวางยาพิษ ผมพูดกับตัวเอง ผลกระทบครั้งนั้นรุนแรงมาก ผู้คนหวาดกลัว ไม่กล้าซื้อยาอะไรทั้งนั้น แต่ Johnson and Johnson บริษัทผู้ผลิต Tylenol ตัดสินใจครั้งใหญ่ พวกเขาเรียกคืน Tylenol ทั้งหมดออกจากตลาด และที่สำคัญ พวกเขาเปลี่ยนรูปแบบบรรจุภัณฑ์ให้เป็นแบบซีลอย่างแน่นหนา ป้องกันการปนเปื้อนได้ นั่นคือจุดเริ่มต้นของบรรจุภัณฑ์ที่เราเห็นกันในปัจจุบัน Tylenol รอดพ้นจากวิกฤตครั้งนั้นได้ และยังคงเป็นยาแก้ปวดที่ขายดี แต่เหตุการณ์นี้ยังคงเป็นเครื่องเตือนใจ ว่าความไว้ใจบางครั้งก็อาจถูกทำลายได้อย่างง่ายดาย